สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้โดนเข้าแล้ว อดีตกกต.จี้ปปช.ตั้งโต๊ะแจงเหตุตีตก ข้อกล่าวหาปรีชาจันทร์โอชาด่วน ปมซุกทรัพย์สินแถลงไม่กี่บรรทัดเชื่อถือไม่ได้ ด้านเลขาครป.กังขาปปช.เร่งรัด ไม่ชี้มูลความผิดคดีพลเอกปรีชา เอื้อนายก จี้ประธานวัชรพล สร้างมาตรฐานการตรวจสอบเพิ่ม อดีตกกต.จี้ปปช.ตั้งโต๊ะแจงประชาชนด่วน เหตุตีตกข้อกล่าวหาน้องชายบิ๊กตู่ ซุกทรัพย์สิน ชี้เหตุผลแค่ไม่กี่บรรทัด เชื่อถือไม่ได้ หวั่นตอกย้ำทำงานเอ็นเอียงให้ผู้มีอำนาจ โดยเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสมชัย ศรีสุทธิยากร ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยการเมืองและการพัฒนา มหาวิทยาลัยรังสิต และอดีตกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้กล่าวถึงกรณีที่มีข่าวว่า คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ตีตก ข้อกล่าวหาพลเอกปรีชาจันทร์โอชา อดีตปลัดกระทรวงกลาโหมกรณี ปกปิดบัญชีทรัพย์สินในส่วนของรายการบ้านและที่ดินว่า คำตัดสินของปปช.กรณีพลเอกปรีชาไม่แจ้งบัญชีทรัพย์สิน โดยมีคำแถลงเป็นเอกสารจากปปช.ถึงเหตุของการยกคดีเพียงไม่กี่บรรทัดว่า เนื่องจากเป็นบ้านที่สร้างไม่เสร็จ และขาดเจตนาในการไม่แจ้งนั้นน่าจะไม่เพียงพอ ที่จะทำให้สังคมเชื่อถือ แถมยังเป็นการตอกย้ำให้เห็นถึงการทำงานที่เอ็นเอียงเข้ากับผู้มีอำนาจในบ้านเมืองอีกครั้ง นับแต่กรณีนาฬิกายืมเพื่อนของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ นายสมชัยกล่าวว่าเราเชื่อว่าการลงมติถึง แปดต่อหนึ่ง ในกรณีดังกล่าวต้องมีเหตุผลที่หนักแน่นเพียงพอ และสมควรตั้งโต๊ะแถลงต่อประชาชนให้เกิดความเข้าใจ ไม่เช่นนั้นคนจะยิ่งเชื่อว่าองค์กรนี้ไม่มีประโยชน์ในการปราบปรามทุจริตและประพฤติมิชอบ ปปช.ที่เป็นตัวบุคคลมาแล้วไป แต่ศักดิ์ศรีแห่งองค์กรอิสระต้องรักษาไว้ อย่าคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กๆ ที่ออกเอกสารหรือให้เจ้าหน้าที่มาแถลงแล้วจบ อดีตกกต.สมชัยกล่าว ในขณะที่นายเมธา มาสขาวเลขาธิการคณะกรรมการรณรงค์เพื่อประชาธิปไตยหรือครป.ได้กล่าวถึงการที่ปปช.
ลงมติ แปดต่อหนึ่ง ไม่ชี้มูลความผิด พลเอกปรีชา จันทร์โอชา น้องชายนายกรัฐมนตรีในข้อกล่าวหาตั้งใจปกปิดและแสดงบัญชีทรัพย์สินเท็จว่าพลตำรวจเอกวัชรพลประสารราชกิจ ประธานปปช.ควรเปิดเผยผลการพิจารณาอย่างเป็นทางการ พร้อมเหตุผลให้สาธารณะรับทราบ เพื่อให้ประชาชนประเมินเหตุผลของคณะกรรมการปปช.ทั้งหมดว่าพิจารณาถูกต้องตามหลักฐานและมีเหตุผลรองรับชัดเจนหรือไม่ เพราะไม่เช่นนั้นจะคลุมเครือและถูกครหาได้ว่าปปช.ตัดสินด้วยความโน้มเอียงทางการเมืองและช่วยเหลือกันเอง เนื่องจากที่มาของปปช.มาจากการแต่งตั้งของพลเอกประยุทธ์ในสมัยที่ยังเป็นหัวหน้าคสช.โดยตรง บ้านที่สร้างไม่เสร็จหรือรถที่ยังซ่อมอยู่ล้วนเป็นทรัพย์สินจะเข้าใจผิดโดยเจตนาสุจริตใจได้อย่างไร ในเมื่อตนเองเป็นเจ้าของถือกรรมสิทธิ์อยู่และต้องแจ้งต่อปปช.อยู่แล้ว การใช้ดุลพินิจว่าทรัพย์สินไม่ได้งอกเงยมากขึ้น การแจ้งเท็จไม่ทำให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันหรือร่ำรวยผิดปกตินั้น คณะกรรมการปปช.จะสรุปเอออมโนเองแบบนั้นไม่ได้ คดีดังกล่าวยังมีการเร่งรีบพิจารณาอย่างรวดเร็วเพื่อไม่ชี้มูลความผิด ทั้งที่ไม่กี่เดือนก่อน เมื่อวันที่ แปด มิถุนายน ปี หกสี่ ปปช.เพิ่งแจ้งข้อกล่าวหาว่าน้องชายนายกจงใจแสดงบัญชีรายการทรัพย์สินและหนี้สินอันเป็นเท็จ สมัยดำรงตำแหน่งสนช.เมื่อหลายปีมาแล้ว นอกจากรายการบ้านแล้วยังมีบัญชีเงินฝากของภรรยาที่แจ้งไม่หมด คดีนี้พลเอกปรีชาและภรรยาไม่เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาภายใน สิบห้า วัน เพราะปปช.ไปขยายเวลาในการรายงานตัวด้วย โดยมารับทราบข้อกล่าวหาหลังจากผ่านพ้นมากว่า สี่ เดือน คือในวันที่ เจ็ด ตุลาคม ปี หกสี่ หลังจากนั้นเพียง ห้า วัน กลับมีคำตัดสินอย่างรวดเร็ว โดยนำเข้าที่ประชุมเป็นวาระจร นี่คือข้อกังขาว่ากรรมการปปช.ทำหน้าที่อย่างสุจริตโปร่งใสหรือไม่ มีเวลาพิจารณาเอกสารอย่างถี่ถ้วนหรือไม่ และเรื่องนี้เกิดขึ้นภายหลังที่เลขาธิการปปช.เดินทางเข้าพบพลเอกประยุทธ์ที่ทำเนียบรัฐบาล ดังนั้นประธานปปช.จึงต้องเปิดเผยคำวินิจฉัยทางการออกมา เพื่อแก้ข้อครหาของสังคม และให้ประชาชนตรวจสอบการทำงานได้ว่าโปร่งใสตรงไปตรงมาหรือไม่ ทำไมคดีการทุจริตประพฤติมิชอบอีกมากมาย ถึงล่าช้ายาวนานหลายปี เหมือนเตะถ่วงคดี ถ้าไม่มีใบสั่งมา ผมคาดหวังว่าปปช.และองค์กรอิสระต่างๆ จะทำหน้าที่ด้วยความสุจริต เพื่อส่งเสริมระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ปกป้องผลประโยชน์ของชาติบ้านเมือง และสามารถตรวจสอบถ่วงดุลรัฐบาล และนักการเมืองที่ทุจริต ประพฤติมิชอบได้ บ้านเมืองจะได้มีทางออกและมีบรรทัดฐานแต่หากมีการใช้อำนาจมิชอบช่วยเหลือเอื้อประโยชน์เฉพาะพรรคพวกกันบ้านเมืองก็จะกลายเป็นระบอบอำนาจนิยมกลายเป็นรัฐที่ล้มเหลวไร้อนาคตวันนี้ยังพบการทุจริตคอร์รัปชันของคนในรัฐบาลอีกจำนวนมากที่ถูกกล่าวหาและปปช.จะต้องทำหน้าที่ตามมาตรา สองร้อยสามสิบสี่ สองร้อยสามสิบห้า ใช้อำนาจไต่สวนกรณีมีการกล่าวหาตามกฎหมายว่าผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองผู้ใดมีพฤติกรรมร่ำรวยผิดปกติทุจริตต่อหน้าที่หรือจงใจปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายหรือฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่หากมีมูลความผิดให้เสนอเรื่องต่อศาลฎีกาเพื่อวินิจฉัยในทันที หรือส่งสำนวนการไต่สวนไปยังอัยการสูงสุดเพื่อดำเนินการฟ้องคดีต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองต่อไปแต่ทุกวันนี้ยังไม่เป็นบทบาทปปช.ได้ทำหน้าที่ชัดเจนดังกล่าวจนเกิดการทุจริตคอร์รัปชันมโหฬาร ไม่ว่าจะเป็นการที่บุตรชายพลเอกปรีชาจันทร์โอชาเป็นคู่สัญญารับงานรัฐจำนวนหลายร้อยล้านบาทเรื่องตั้งบริษัทในค่ายทหารโดยใช้บ้านพักของทางราชการกองทัพภาคที่สามเป็นที่ทำการบริษัทเพื่อรับเหมาก่อสร้างยังค้างอยู่ที่ปปช.มากว่าสามปียังไม่มีการตั้งกรรมการไต่สวนทั้งที่การตั้งบริษัทในสถานที่ราชการนั้นใช้น้ำไฟฟรีจากภาษีของประชาชนเพื่อประโยชน์ส่วนตัวเราจะยอมรับบรรทัดฐานแบบนี้ได้อย่างไร อยากให้กฟผ.ช่วยเช็คค่าไฟเฉพาะบ้านพักทหารหลังดังกล่าวในแต่ละเดือนหน่อยว่าใช้ไฟฟ้าเท่าไหร่เพราะมีการร้องเรียนล่าสุดว่าน่าจะมีการใช้ไฟฟ้าจำนวนมากมาจากเครื่องคอมพิวเตอร์หลายชุดที่ใช้ขุดบิตคอยน์ทั้งวันทั้งคืนและมีการแยกมิเตอร์น้ำไฟออกจากหน่วยงานหรือไม่ตั้งแต่ตั้งบริษัทมารวมถึงตรวจสอบบ้านพักนายทหารที่ปลดประจำการแล้วทุกคนว่าแอบใช้ทรัพยากรเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวหรือไม่ งานเข้าปปช.กระแสตีกลับโดนถล่มยับ มติปปช.แปดต่อหนึ่งตีตกข้อกล่าวหาน้องชายบิ๊กตู่ซุกทรัพย์สินชี้ขาดเจตนาจงใจปกปิดผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเร็วๆนี้ที่ประชุมคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.มีมติเสียงข้างมาก แปดต่อหนึ่งเสียงตีตกคำร้องกล่าวหาพลเอกปรีชาจันทร์โอชาอดีตปลัดกระทรวงกลาโหมน้องชายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกรณีถูกกล่าวหาว่าจงใจ ยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินอันเท็จ และเอกสารประกอบหรือปกปิดข้อเท็จจริง อันควรแจ้งให้ทราบ กรณีมิได้แจ้งถือครองบ้านในจังหวัดพิษณุโลก รวมถึงข้อมูลบัญชีเงินฝากของนางผ่องพรรณ จันทร์โอชา ภริยา เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงกลาโหมและกรรมการบอร์ดบริษัทขนส่งจำกัด หรือบขส.ที่เป็นหน่วยงาน รัฐวิสาหกิจสำหรับเหตุผลที่คณะกรรมการปปช.เสียงข้างมากเห็นว่าพลเอกปรีชาไม่ได้จงใจแจ้งบัญชีทรัพย์สินเป็นเท็จ เพราะเปรียบเทียบทรัพย์สินที่มีกับที่ไม่แจ้งห่างกันมาก เงินที่เอามาซื้อทรัพย์สินที่ไม่ได้แจ้ง เป็นเงินที่มีมาก่อนที่มีหน้าที่ต้องแจ้ง และเป็นเงินของลูก ซึ่งไม่ต้องแจ้งบัญชีทรัพย์สินด้วยโดยพลเอกปรีชาได้ชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาฟังขึ้น โดยพลเอกปรีชาชี้แจงว่า เหตุที่ไม่แจ้งบัญชีทรัพย์สินบ้านและที่ดินต่อปปช.เนื่องจากขณะนั้น บ้านหลังดังกล่าวยังสร้างไม่เสร็จ จึงเข้าใจผิดว่ายังไม่ต้องแจ้งต่อปปช.เมื่อดูข้อเท็จจริงแล้วปปช.เห็นว่าพลเอกปรีชาขาดเจตนาจงใจปกปิด และเมื่อดูทรัพย์สินทั้งหมดแล้ว ไม่ได้ทำให้ทรัพย์สินพลเอกปรีชางอกเงยผิดปกติ จึงมีมติตีตกข้อกล่าวหาดังกล่าว โดยก่อนหน้านี้เมื่อเดือนมิถุนายน ปี หกสี่ ที่ประชุมคณะกรรมการปปช.มีมติเอกฉันท์แปดเสียง นายณรงค์รัตน์อมฤต กรรมการปปช.มิได้เข้าร่วมประชุม แจ้งข้อกล่าวหาแก่พลเอกปรีชาจันทร์โอชา กรณีดังกล่าว ต่อมาเมื่อช่วงเดือนตุลาคมปี หกสี่ ที่ผ่านมา มีรายงานข่าวจากสำนักงานปปช.แจ้งว่าพลเอกปรีชาได้เข้าชี้แจง แก้ข้อกล่าวหาดังกล่าวแล้ว ทั้งนี้พลเอกปรีชาเคยให้สัมภาษณ์ยืนยันหลายครั้ง ว่าชี้แจงรายละเอียดปปช.ไปหมดแล้ว ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ ปี หกสี่ ที่ผ่านมา คิดว่าไม่มีอะไร ส่วนมติที่ออกมาเป็นเอกฉันท์แล้วแต่เขาจะมีมติอย่างไร ไม่ทราบว่าเขามีเหตุผลอย่างไร แล้วแต่หากข่าวออกมาอย่างนี้จะชี้แจงต่อไป และปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม ขอรอดูท่าทีก่อนว่าปปช.จะทำอย่างไรต่อ ตอบไม่ได้ว่าจะพร้อมสู้ในชั้นต่อไปหรือไม่ เพราะเป็นขั้นตอนของปปช.ไม่ใช่เรื่องของตน ส่วนกรณีเรื่องบ้านที่จังหวัดพิษณุโลกนั้นพลเอกปรีชาเคยให้สัมภาษณ์ชี้แจงว่าบ้านหลังดังกล่าวปลูกบนที่ดินประมาณหนึ่งไร่เศษ ได้ที่ดินมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และเตรียมจะดำเนินการแจ้งต่อปปช.ไม่ได้มีเจตนาปกปิดสำหรับประเด็นการยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของพลเอกปรีชานั้น ก่อนหน้านี้ในช่วงดำรงตำแหน่งสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.
เคยกรอกข้อมูลเงินฝากของนางผ่องพรรณจันทร์โอชา คู่สมรสไม่ครบ และเมื่อตรวจสอบเชิงลึกพบว่ามีเงินไหลเวียนในบัญชีเงินฝากดังกล่าวในช่วงปี ห้าเจ็ด จำนวนมาก อย่างไรก็ดี คณะกรรมการปปช.ชุดก่อนหน้านี้ เคยมีมติยกคำร้องกรณีดังกล่าวไปแล้วด้วยเห็นว่าไม่จงใจ ยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินอันเป็นเท็จ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ใครตั้งปปช.ขึ้นมาใครๆก็รู้ครับ คนอื่นผิดหมด ยกเว้นพวกมัน ขอให้เวรกรรมลงโทษพวกนี้สักทีนะ รอดูอยู่ ถามจริงๆเหอะ และแบบนี้ประเทศชาติจะอยู่กันยังไง ฝ่ายตรงข้ามแค่อ้าปากก็ผิดแล้ว ฝ่ายคนดีทำอะไรไม่เคยผิด สงสารอนาคตของชาติที่ยังไม่เกิดมาจริงๆ ก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะมีคำตอบที่ดีกว่านี้นะครับ ประเทศนี้ก็อยู่กันไปแบบนี้แหละ สมใจชาวสลิ่มเขาล่ะ ถ้าลองเป็นน้องทักษิณนะ โดนแน่ๆ ถ้าเป็นฝ่ายทักษิณบอก เจตนาปกปิด แต่ถ้าเป็นอีกฝ่ายหนึ่ง ไม่มีเจตนาปกปิด เมืองไทยของเราล่ะครับ เลิกตรวจสอบเหอะ เปลืองงบเปล่าๆ ตามคาดหมายถ้าจงใจสิผิดปกติประเทศไทย ทำอะไรมันไม่ได้นอกจากแช่งแม่งทุกวัน ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด มติชน และโพสต์ทูเดย์ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี